ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา
มาถึงคุณสุนิสาบ้างมีปัญหาภูมิแพ้กับ
ใช่ค่ะ
กระเพาะนะฮะฟังดูของคุณณเวลาแล้วหนักกว่าเราเยอะเลยนะ
ใช่ค่ะ หนักกว่ามากเลยค่ะ
หนักกว่ามากเลยนะแต่ของคุณนศของคุณสุนิสาเองก็จะเป็นความรำคาญ
<laughs> หนักกว่ามาก ใช่ค่ะ
เป็นภูมิแพ้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงฮะ
เป็นมาประมาณ5 ปีแล้วค่ะคือต้องหาหมอทุก3
อืม
เดือน3 เดือนคือไปเอายามาทาน
5 ปีที่แล้วเพิ่งเป็น
ใช่ค่ะ ค่ะ เป็นหนักมากเลยคือเป็นมาตลอดแต่เป็น5 ปีนี่คือหนักคือจะแพ้ทุกอย่างแพ้กลิ่นแพ้ฝุ่นแพ้อากาศ
อืม เด็กๆเป็นไหมฮะ
เด็กๆไม่เป็นค่ะเพิ่งมาเป็นตอนโตใช่ค่ะ
ตอนเด็กๆไม่เป็นมาเป็นตอนโต
ใช่
อืมอือฮึแพ้ฝุ่นแพ้อากาศ
แพ้ทุกอย่าง คือปกติแล้วนั่งทำงานเนี่ยจะอยู่ไม่ได้ จะต้องมีทิชชู่ประจำตลอดไม่ว่าจะไปไหน
น้ำมูกไหล
ใช่ ทั้งจาม ทั้งน้ำมูกไหล ทั้งวัน
อืม
จนต้องบอกเพื่อนๆว่าฉันเป็นภูมิแพ้นะ ฉันไม่ได้เป็นหวัด ไม่ต้องกลัวว่ามันไอภูมิแพ้ตัวเนี้ยมันไม่มีเชื้อโรคเพราะกลัวเขาจะรังเกียจ
อ๋อมันจะติด อืมอืม
คือไม่ว่าไปไหนจะอายเขามากค่ะบางทีขึ้นรถเมล์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ต้องทิชชู่ ต้องมีถุงเพื่อใส่ทิชชู่ที่เรา
มันจามไหมไอไหม
จามค่ะทั้งจามทั้งมูกไหลตลอด
ทั้งจามทั้งมูกไหล
ใช่ค่ะ
อ๋อฮะมีผื่นขึ้น
เพราะผื่นไม่มีค่ะ
ผื่นไม่มี
จะแพ้
เป็นอย่างเดียว
แพ้กลิ่นแพ้ฝุ่น
กลิ่นอะไรฮะกลิ่นเหม็น
ทุกกลิ่นเลยค่ะแม้กระทั่งตอนทำกับข้าว ทำกับข้าวไปก็จามไปแล้วก็น้ำมูกไหลไป
โอ้โห เจอกลิ่นหอมก็ไม่ได้
ใช่ค่ะน้ำหอมนี่ใช้ไม่ได้เลยค่ะทุกกลิ่นไม่ว่ากลิ่นอะไรเข้ามาเตะจมูกปุ๊บจะเป็นทันที
อุ้ยแล้วมันมีสารพัดกลิ่นเลยนะตอนนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นคือแทบจะต้องปิดไม่ให้มีกลิ่นเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โหทรมานมากอ่ะเสร็จแล้วกระเพาะมันมาตอนไหนฮะ
กระเพาะมาหลังจากที่ผ่าตัดตัดถุงน้ำดีทิ้งคือนอนโรงพยาบาลอยู่ประมาณเดือนกว่าคือครั้งแรกนอนก่อนเพื่อวินิจฉัยใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วหลังจากผ่าแล้วอยู่โรงพยาบาลอีกเดือนหนึ่งซึ่งหมอเนี่ยไม่ให้ทานข้าวเลยฉีดแต่ยาเคลือบกระเพาะตลอด ก็คิดว่าน่าจะมาจากตรงนั้นค่ะหลังจากออกโรงพยาบาลมาแล้ว
อืม อ๋อตอนที่ผ่าตัด
คือทานไม่ได้เลยค่ะ หมอจะไม่ให้ทานอาหารเลยพอเริ่มทานได้ก็คือจะเป็นโอวัลตินหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ อืมอืมก็คือแสบกระเพาะเพราะว่าไม่ได้ทานอาหารเลยเพราะหมอห้ามไว้
ใช่ค่ะ ค่ะ ถูกค่ะ
อ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวย้อนที่อาจารย์ครับอาจารย์ครับคนเป็นภูมิแพ้นี้ มันสามารถมาเกิดหรือว่าเป็นตอนที่โตแล้ว
เกิดเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ
จะตั้งแต่เด็กตั้งแต่เล็กก็ได้
คือ ตั้งแต่เด็กก็ได้ หรือบางคนก็มาเป็นตอนอายุเยอะๆแล้วก็ได้นะ
อืม
มันขึ้นอยู่กับ สิ่งแวดล้อมที่เราอยู่
เป็นเพราะร่างกายเราเปลี่ยนหรือเปล่าฮะ
เผอิญเรามาเจอ มันก็อาจจะด้วยนะคะเพราะว่าเราเจอมลพิษมลภาวะอะไรต่างๆ
อืม
ที่มันอาจจะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเรามันเกิดความไม่สมดุลขึ้นมา
อือฮึเพราะฉะนั้นวัยก็มีส่วน
นะ ค่ะใช่ค่ะค่ะ
ใช่ไหมฮะที่อาจจะทำให้ภูมิคุ้มกันเราตกลง
ใช่ค่ะ
อ่า ฮะเสร็จแล้วพอเป็นยังไงฮะภูมิแพ้ก็ทานยา
ก็ ทานยาทุกเช้าต้องทานยา
ทานยากับทิชชู่
ใช่ค่ะ
เออ
ทุกเช้าต้อง1 เม็ดก่อนนอน1เม็ด
ไม่ใช่ทานยากับทิชชู่นะฮะทิชชู่นี่พกเอาไว้ซับนะฮะ
ทิชชู่ ใช่ค่ะทิชชู่เอาไว้ซับมูกค่ะทิชชู่
ไม่ใช่ทานยากับทิชชู่นะฮะ เออ
แต่ยาคือต้องทานเช้าและก่อนนอนถ้าระหว่างวันนะคะมันเป็นมากๆก็ต้องทานยาระหว่างวันด้วย
เป็นยาแก้แพ้
ใช่ค่ะเป็นยาแก้แพ้ที่โรงพยาบาลจัดให้
ต้องทานประจำ
ต้องทานทุกวันถ้าไม่ทานอยู่ไม่ได้
มีวันไหนเผลอไม่ทานเป็นยังไงฮะ
ก็คือถ้าไม่ทานวันนั้นก็คือถ้าเป็นปุ๊บก็ต้องหยิบยาขึ้นมาทานทันที
อ๋อก็ทรมานอยู่นะ
คือจะขาดยาไม่ได้เลย
อืมอืมอืมเสร็จแล้ววันหนึ่งมีใครมาบอกว่าบิมมันช่วยได้
เพื่อนพนักงานที่ทำงานนะคะบอกว่าบีมตัวนี้ดีมากก็เลยลองอาจารย์พิเชษพงศ์ท่านก็แนะนำแล้วก็คุยถึงอาการของคนที่เป็นภูมิแพ้ให้ฟัง
อืม
ก็เลยอ่ะลองทานดู
เชื่อเหรอฮะ
ก็คือครั้งแรกไม่เชื่อก็คือลองไงฮะอยากลองอยากจะหายอยากจะดีขึ้น
อืม ก็แสดงว่าเคยลองอย่างอื่นมาแล้ว
ก็เลยต้องลอง ใช่ค่ะคือ
ลองมาเยอะไหมฮะ
ลองทุกอย่างค่ะที่คิดว่าดีที่เขาแนะนำที่ว่าดีคือลองหมด
อืมแหมจะถามว่าอะไรบ้างก็ไม่ดีนะ <laughs> เดี๋ยวไปพาดพิงคนอื่นเขาแต่ก็ลองมาเยอะแล้วเปลืองสตางค์ไปก็แยะ
ค่ะ ใช่ค่ะลอง คือพยายามอยากจะให้หายอยากจะให้ดีขึ้น
อืมอืม
อะไรว่าดีเอาหมดค่ะ
แล้วไม่ได้ผล
ใช่ค่ะก็คือต้อง
ลองอยู่นานไหมหรือว่ายังไม่ถึงขั้นที่มันจะได้ผล
ก็คือลองตลอดค่ะตั้งแต่ที่เป็นมานะคะใครแนะนำอะไรดีก็ใช้หมด
อ่าฮะ อืม
จนมาเจอบีม ทานบีมสีเขียวด้วยค่ะ
ลองอยู่กี่วัน
วันแรกนะคะวันแรกคืออาจารย์ท่านแนะนำเสร็จก็ลองทานตั้งแต่เย็นนั้นเลยก่อนนอน
อ่า
เช้ามาก็ทานอีก2 เม็ดก็คือท่านแนะนำก่อนเลยว่า2 เม็ดเช้าเย็น
อ่าฮะ
ก็คือระหว่างวันแรกที่ทานนะคะอาการดีขึ้นจะไม่ค่อยเป็นเลยภายใน3 วันไม่เป็นเลยค่ะอันนี้ยืนยันได้เพราะหายมากับตัวเองเลยค่ะ
คือที่ถามอย่างนี้เพราะว่าคนที่เป็นอาการที่เรื้อรังแบบเนี้ยจะใจจดใจจ่อมาก
ใช่
พอมีอะไรใหม่มาเนี่ยจะต้องแบบตั้งอกตั้งใจท้าพิสูจน์มัน
ใช่ค่ะ
เหมือนกันใช่ไหมฮะค
ใชุ่ค่ะ
ณสุนิสาคือคงต้องคิดแล้วล่ะว่าไอ้มื้อนี้กินไปปุ๊บอีกกี่ชั่วโมงมันเห็นผล
อือฮึใช่
ทานพรุ่งนี้เช้าอีกมื้อหนึ่งมันจะเห็นผลไหม
ค่ะ
คนแนะนำบอกไหมครับว่าทานไปกี่มื้อแล้วจะรู้สึกว่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลง
ท่านบอกว่าไม่เกินอาทิตย์หนึ่งก็จะเห็นผลแต่ของสุนิสาเนี่ย3 วันเองค่ะวันแรกคือจะเบามากเลย
เบาคือจมูก
คือใช่ค่ะเบาคือจะไม่ค่อยจามจะไม่มูกพอวันที่สองที่สามนี่ดีขึ้นเห็นผลเลยค่ะ
ไม่มีน้ำมูก อืม ได้ถามอาจารย์ไหมครับว่าเพราะอะไร
ถามค่ะท่านก็ตอบเหมือนอาจารย์พิเชษฐ์
เนี่ยจะให้อาจารย์พิเชษฐ์ตอบอีกครั้งหนึ่ง
แต่
ครับ
ภูมิแพ้ปัจจุบันนี้18ล้านคนของคนไทยนะภูมิแพ้อากาศนะครับเป็นนะครับ
อืม
แล้ว สาเหตุมันก็ง่ายๆนะฮะในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาก็บอกว่ามันเป็นเพราะว่าเป็นโรค TH2
ครับ
เยอะไปนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นการทำให้ TH2 ลดลงไป เราก็ต้องไปสร้าง TH1 นะฮะเม็ดเลือดขาวอีกชนิดหนึ่งมากด
มากด ครับ
นะฮะถ้ามี TH1 เพิ่มมากขึ้นกด TH2 ได้อาการก็หาย
อืม
อีกวิธีหนึ่ง ไปสร้าง T regulator
ครับ
ไอตัวที่ควบคุมไม่ให้มีอะไรมากเกินไปนะมันมากดมันก็จะหาย
ควบคุม อืม
แคปซูลสีเขียวของเรา ทำทั้งสองอย่าง สร้างทั้ง TH1 และสร้างทั้ง T regulator มันก็ไปกด TH2 เพราะฉะนั้น เรื่องเด็กๆสำหรับกาซิเนีย
ผมถามอันนี้หนึ่งเป็นความรู้ด้วยบางท่านอย่างที่อาจารย์แนะนำบอกว่าบางคนเนี่ยภายในอาทิตย์หนึ่งเห็นผล
ครับ
แต่อย่างคุณสุวิสาเนี่ย3 วันเห็นผล
บางคนวันเดียวก็เห็นผลเนี่ย
เพราะอะไรครับ
มันก็ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของอาการ
อืม
นะครับทีนี้ผมอยากจะเรียนว่า ถ้าใครแล้วใช้แล้วหนึ่งอาทิตย์ ถ้ายังไม่หาย
ครับ
ขอให้สันนิษฐานว่าไม่ใช่เกิดจากภูมิแพ้
อาจจะไม่ใช่ภูมิแพ้
ครับอาจจะไม่ใช่ภูมิแพ้อาจจะไซนัสอักเสบ
อืม อืม
หรืออาจจะเป็นโรคอื่นละ
ซึ่งอาการจะรุนแรงกว่าแต่มันซ่อน
ครับ ถ้าไซนัสอักเสบก็ต้องเพิ่มโดสนะ
อ่าฮะ
ก็ต้องเพิ่ม6เม็ด8เม็ดเลยอีกสักอาทิตย์หนึ่งก็โอเคแต่ถ้ายังไม่หายไปหาหมอนะครับ
อืม อืม อืม
แสดงว่ามีอะไรผิดปกติแล้วนะครับ
แน่นอนอ่ะแต่อย่างกรณีนี้ 3 วันหาย
เพราะฉะนั้นถ้า ครับครับ
ก็ happy เลย
happy มากเลยค่ะ
เชื่อเลย
ใช่ค่ะ
ว่าอันนี้แหละถูกต้องแล้ว
ค่ะ
แล้วมันไปมีผลอะไรกับกระเพาะไหมทำไมอยู่ดีถึงบอกว่ากระเพาะก็ดีขึ้นด้วย
คือกระเพาะนี่คือน่าจะมีผลจากการผ่าตัดแล้วไม่ได้ทานข้าวมาเป็นเดือนใช่ไหมคะก็คือจะปวดท้องมากเวลาหิวนี่จะปวดท้อง
อ่าหลังจากผ่าตัด อ้าวแน่นอนหิวก็ปวดท้องฮะ
จะอิ่มก็จะปวดคือมันเยอะมาก
อ๋อแต่นี่อิ่มก็ปวด
ใช่ค่ะ
อืม
อิ่มก็ปวดหิวก็ปวดคืออาจจะเป็น ไม่แน่ใจว่ากระเพาะเป็นแผลหรือเปล่า
ครับ
พอไปหาหมอที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะ
อืม
หมอบอกว่ากระเพาะเป็นแผลเนื่องจากว่าเราอาจจะไม่ได้ทานข้าวมาเป็นเวลายาวนาน
อืม ครับ พอกระเพาะเป็นแผล
ก็คือ ใช่ค่ะ
ก็วิธีการรักษาแล้วฮะ
วิธีการรักษาหมอก็จะให้ยามาทานเหมือนเดิมคือเป็นสองโรคพร้อมกันเลยนะคะก็จะต้องทานยา
เออ คู่กัน
พร้อมกันไปเลยค่ะ
อืม
ทีนี้พอได้ทานบีมก็ดีขึ้นปกติกลางคืนประมาณตีสองตีสามต้องลุกขึ้นมาทานข้าวเพราะปวดท้อง
ตีสองตีสามลุกขึ้นมาทานข้าว
ใช่ คือพอท้องว่างเมื่อไหร่ค่ะจะปวดท้องมาก
คือแทนที่จะเป็นเวลานอน
ใช่
ต้องมาหาอะไรทาน
ใช่ค่ะ
โอ้
ตีสองตีสามต้องลุกขึ้นมาทานข้าวทุกวัน
ซึ่งโรคกระเพาะเนี่ยบิมก็ออกฤทธิ์ได้ฉมังเลยทีเดียวใช่ไหมครับอาจารย์นำไพครับ
ก็อาจารย์พิเชษก็ ตอบไปแล้วนะคะ
ครับ
ในแผลกระเพาะอักเสบเนี่ยมันก็จะมีTH2
อืม
สูง
ครับ
นะคะก็ถ้ามันลด TH2 อาการมันก็ดีขึ้นและอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นแผลเรื้อรังมันก็จะมีเชื้อโรคที่ชื่อ
อืม
Helicobacter pylori
อืม
ที่อันนี้ก็จะหลั่งสารพิษไปกระตุ้นให้เกิดการหลั่ง ของไปกระตุ้น TH2 เนี่ยให้หลั่ง
ครับ
interleukin 1ที่ก่อให้เกิดการอักเสบ
อืม อืม
นั้นในแคปซูลเนี่ยมี GM1 ที่มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อตัวนี้ได้
ครับ
ค่ะ
ซึ่งกลายเป็นว่ายิงนกยิงกระสุนนัดเดียว
ได้นกสองตัว
ได้นกสองตัวเลย
<laughs> ถูกต้องค่ะ
เออทราบมาก่อนไหมฮะก่อนที่จะรับประทาน
ทราบค่ะ
ทราบเลย
ค่ะ
แล้วไม่สงสัยเลยโอ้โหอะไรมันจะครอบจักรวาลได้ทั้งสองโรค
ไม่สงสัยค่ะเพราะของเขาดีค่ะ
<laughs> อันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะอาจารย์
ครับ ครับคุณต้นครับคือเราพูดไปแล้วเรามักจะลืมตัวนะ
ครับ
เรา คนที่ไม่เคยทราบเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเราก็จะรู้ว่าเองของเราโม้หรือเปล่าหรือเป็นยาวิเศษอะไรได้
อืม อืมอืม
มากมายถึงขนาดนั้นจริงๆผลิตภัณฑ์ของเราก็ไม่ได้วิเศษวิโสนะฮะ
ไม่ได้ยาด้วย
ไม่ใช่ยานะครับก็เป็นเพียงสิ่งที่ทำมาจาก
ครับ
งาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกมังคุดนะฮะซึ่งในนั้นมันมีองค์ประกอบแต่ละองค์ประกอบซึ่งจะช่วยในการปรับระดับภูมิคุ้มกัน
ครับ อืม
บังเอิญเรามีประสบการณ์ในการทำงานห้องปฏิบัติการมา 20 กว่าปีนะครับผมเองอยู่ใน
ครับ
20 อาจารย์นำไพก็ 20 กว่าปีรวมกันแล้วก็เป็นร้อยๆปี เราก็พอจะรู้ว่าสารแต่ละสารในนั้นมันมีสรรพคุณอย่างไร
ครับ อืม
เราก็มาผสมกันเพื่อจะปรับให้ใช้ในการปรับระดับภูมิคุ้มกันให้สมดุล
ครับ
แล้วเวลาผสมกันเราก็มีเทคนิคในการผสมนะครับผสมให้มัน1 บวก 1ไม่ใช่2 ให้กลายเป็น4เป็น8นะครับ
อืม อืม
พอบวกกันหลายๆครั้งมันก็ได้ประสิทธิภาพสูงมาก แล้วมาสาเหตุที่มันไปตอบโจทย์ตอบปัญหาหลายๆปัญหาก็ไม่ใช่ว่ามันไปแก้ปัญหาที่ปลายเหตุมันก็เพียงแค่ปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายของผู้บริโภครายนั้น
ครับ
ให้เป็นปกตินั่นเอง
อืม
ก็เหมือนกับกินอาหารให้ถูกต้อง
อืม
นะเมื่อกินอาหารถูกต้องร่างกายมีภูมิคุ้มกันที่สมดุล
ครับ
เราก็ดูแลสุขภาพด้วยตัวเราเองเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ของเราไม่ใช่ยา
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าเราใช้ศาสตร์รวมๆกันผสมผสานหลายๆศาสตร์นำอาหารมาใช้ให้ถูกต้องเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุลตามปรัชญาของ
อืม
ฮิปโปเครติสนะครับให้
ครับ
อาหารเป็นยาที่ดีที่สุดของท่าน ครับ
คือทุกวันนี้เนี่ยเรื่องราวที่เรานำมาพูดคุย แล้วก็ให้ความรู้กันบางครั้งอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นของไทย เรามีนักวิชาการนักวิทยาศาสตร์ไทยเราไม่ค่อยยอมรับกันเท่าไหร่หรอกแต่วันนี้เนี่ยในต่างประเทศเองเขาเริ่มหันมาสนใจแล้วก็นำเรื่องของเราเนี่ยไปวิจัยจนวันนี้เนี่ยเขาสนใจสินค้าผลิตภัณฑ์ของเราแล้ว
ครับ
ใช่ไหมฮะอาจารย์ครับ
ผมอยากจะเรียนว่าเราเองเราไม่ได้เก่ง แต่เราขยัน
อืม
นะขยันอาจารย์นำภัยกับผมทำมังคุดกันมา2 คนเกือบ100 ปีหรือเปล่า70 ปีแล้ว2 คน
ครับครับ
แล้วรวมทั้งท่านอื่นๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
องค์ความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวเนี้ยซึ่งเราใช้องค์ประกอบจากสิ่งที่เราทำวิจัยมาในห้องปฏิบัติการหลายสิบปีเนี่ย
ครับ อืม
ผมว่าไม่มีที่ไหนในโลกหรอกที่จะมีองค์ความรู้เท่ากับเราในขณะนี้
ใช่
นะครับแล้วเราก็มีการรวมตัวของนักวิทยาศาสตร์หลายๆสาขาซึ่งหลายๆประเทศเขาก็รวมตัวกันไม่ได้
ครับ
เพียงแต่เราก็รู้ว่าเราเองไม่ได้เก่งเนาะ เพราะฉะนั้นเราเจียมเนื้อเจียมตัวขยันเข้าไว้แล้วก็ใฝ่รู้พยายามพัฒนาปรับปรุงให้มันดีขึ้นแล้วเราก็เชื่ออยู่ตลอดเวลาฝรั่งเขาไม่เชื่อเราหรอก
แต่เราขยัน ครับ อืม ครับ
นะเพราะฉะนั้นเขาต้องใช้แล้วได้ผลถึงจะเชื่อ
อืม
นะจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาฝรั่งที่เขามาสนใจเราที่จะทำวิจัยร่วมกับเราก็เพราะว่าเขาได้ไปใช้แล้ว
ครับ
บังเอิญว่าเป็นสิ่งที่เขาใช้เนี่ยเป็นสิ่งที่เขาไม่มีทางเลือก
อืม
ต้องทำอย่างนี้ อย่างเรื่องของมะเร็งนะฮะเพราะฉะนั้นพอใช้แล้วก็ดีขึ้นคือหลังจากที่เขาไม่มีทางเลือกแล้ว
ครับ ครับ
ก็ดีขึ้นเขาถึงได้เชื่อถึงได้เจาะเข้ามาอ้าวแล้วเบาหวานล่ะแล้วไอ้โน่นไอ้นี่ล่ะ
อืม
จึงเป็นโอกาสที่เราอธิบายเขาว่าเฮ้ยมันง่ายๆนะ
ครับ
มันไม่เราไม่ได้เก่งเราก็เพียงแต่ไปสร้างภูมิคุ้มกันของยูเนี่ยให้มันดีขึ้นเท่านั้นเองจาก
อืม ซึ่งใช้ได้ทั่วโลกด้วย
ครับไอ้ตอนนั้นแหละตอนนี้เขาเชื่อ
ครับ
แต่ถ้าบอกไปบอกก่อนหน้านั้นน่ะเขาไม่เชื่อหรอก
คือวันนี้เราก็จะได้ประจักษ์กันแล้วว่าฝรั่งจะเชื่อมังคุด
ครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านครับ